สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะหญิงน้อยก็อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือคลองช้างนะคะอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ วันนี้เป็นวันพุธที่ 25 วันพุธที่ 25 ที่นี่นะคะมีตลาดนัดทุกวันพุธค่ะ พุธนี้ก็เป็นพุธที่ 25 นะคะ 25 ตุลาคม 2566 ค่ะ ค่ะตลาดนัดที่นี่นะคะ เป็นตลาดนัดบ้านๆนะคะ หลังจากห่างหายกันไปนานแล้วเริ่มคึกคักแล้วนะคะ เนี่ยเริ่มคึกคักแล้วนะ เริ่มมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายเยอะแล้วนะคะ เนี่ย ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ โอเค เรามาดูควายเผือกกันนะคะ เผือกคู่ เผือกคู่
6,000แหละคืองู6,000แหละมา6,000แหละคืองู
สองตัวนะคะ เป็นตะกอ ตะกอกำลังเริ่มเป็นหนุ่มนะคะกำลังเริ่มเป็นหนุ่ม ปีกว่าๆได้นะเนี่ย ปีกว่าๆนะคะ ตะกอที่นี่เรียกตะกอนะคะ อีสานเรียกบักเทิก บักเทิกได้นี่บักเทิก บักเทิกหน่อยกำลังเป็นหนุ่มนะคะเนาะบักเทิกหน่อยกำลังเป็นหนุ่มจ้ะทางเหนือเขาเรียกตะกอนะคะ ตะกอคือควายวัยรุ่น ควายตัวผู้วัยรุ่นนะคะกำลังเป็นหนุ่มนะคะ คู่นี้เท่าไหร่นะคู่นี้ราคาเปิดมาที่เท่าไหร่ราคา33,000เหรอราคาเท่าไหร่33,000นะคะ33,000ยกใช่ไหมเนี่ย ยกใช่ไหมราคา33,000ต่อรองได้เนาะ33,000เป็นราคาร้องต่อรองได้นะคะ ใครที่ชอบควายเผือกนะคะ ลองดูนะคะสองตัวนี้นะ เผือกหนุ่มเผือกน้อยกำลังเป็นหนุ่มนะคะ33,000ราคาร้องต่อรองได้นะคะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยจ้าเบอร์โทร
หมาแต่อยู่บ้านเนี่ยมัน
จ้ะวันนี้คนเยอะมากเลยนะคะเนี่ยชุดจะน้อยใคร พี่บี อันไหนของพี่บีเนี่ย
เนี่ยครับ ไม่ ไม่ อันนี้เจ้าของเงินครับ
เออ เออ ลืมชื่อ ลืมชื่อ เออ พี่ก๊อฟเท่าไหร่ พี่ก๊อฟ สองตัวเนี่ย
บอกครับ
เออ
ไม่ใช่แม่ลูกกันนะ
เออ มันไม่ใช่แม่ลูก แม่เปล่า จะได้
แม่ลูกผสมครับ
อ๋อ อันนี้สูงเท่าไหร่คะเนี่ย
141
อุ้ย 104 ด้วยเหรอ
ครับผม
141
วัดได้เลย
โอ้ ตัวมันใหญ่ ไม่ใช่อะไร ตัวมันใหญ่ยาวด้วย 141 เนาะ อันนี้แม่เปล่าใช่ไหมคะ
ครับผม
แม่เปล่า
น่าจะติดท้องอ่อน
ติดท้องอ่อน เขามีลูกกี่ตัวแล้วคะเนี่ย
ประมาณสี่ตัว
ประมาณสี่ตัวแล้ว ในท้องน่าจะห้าเนาะ
ครับผม
เออ น่าจะห้า ตัวเนี้ยเปิดเท่าไหร่คะเนี่ย
เปิดไว้ที่ 42,000
42,000 นะ แม่เปล่านี่นะ 42,000 เป็นราคาร้องนะคะ
ครับผม ต่อรองได้
ราคาร้องต่อรองได้นะคะ ใครสนใจแม่เปล่าแม่บล็อกนะคะ ใครสนใจแม่เปล่าแม่บล็อกจะไปทำพันธุ์นะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจนะ 140 เท่าไหร่นะ
42
142 นะ อุ้ย สูงมากเลยนะคะ หาแม่ใหญ่ๆ นะ หาแม่ใหญ่ๆ เนี่ย ใครสนใจที่อยากได้แม่สูงๆ นะคะ
ครับรูปหัวใจ
นี่เลย เออ อ่ะ หาเขารูปหัวใจด้วย
อ๋อ
โอ้โห ไม่กล้า เออนะ เขาจะ ดูเขาเขาเนาะ โอ้ย เขาสวย โอ้ย เขาสวยนะคะ โอ้ย เขารูปหัวใจด้วยนะ จริงๆ ด้วยนะ เออ เป็นราคาร้องต่อรองได้นะคะ ใครสนใจโทรมา ใครสนใจโทรมาหาคุณก๊อฟได้เลยค่ะ คุณก๊อฟเบอร์ค่ะ มั้ง จะบีก็ได้มั้ง
มีเบอร์อะไรครับ
เบอร์พี่บีอ่ะ เบอร์ตาก๊อฟแกจำไม่ได้ จำ ฮะ
61 ครับ
061 370 8135 คุณบีนะคะ คุณบีเนาะ ไม่ใช่คุณก๊อฟนะ อันนี้ตัวน้อยล่ะ ตัวน้อยล่ะ
ตัวน้อยเป็นควาย
ตะกอเหรอ เนื้อ ควายเนื้อ เออ ตัวเล็กเหรอ จะได้ไปดู ดูนางให้ดูแม่ใช่ไหม นางกำลังเป็นสาวเนาะ โอ้ นางนี่ประมาณเท่าไหร่ 2 ปีไหม
2 ปีครับ
สูงเท่าไหร่คะเนี่ย
130
130 นะ
ฟันน้ำนมครับ
โอ้ สูง 130 คือเขาอ้วนอะเนาะ ก็เลยมอง
ครับ สวย
สวย ขา ดูดิ เออ ขาก็ใหญ่ <laughs> ขาก็ใหญ่นะ เดี๋ยวไปทางนี้เลย เขาตกใจ โอเค โอเค นะ แข้งขาดี แข้งขาสวยนะคะ ตัวใหญ่นะคะ 130 เลย ตัวนี้ควายนางนะ ควายนางน้อย ไม่น้อยหรอก
สวยครับ
มาดูนะ หางสวยก้นสวยนะคะ หางสวยก้นสวยนะ ตัวเนี้ยเปิดเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ร้องไว้30,000ครับ
30,000ใช่ไหมคะ เป็นพ่อบ้านๆใช่ไหมคะเนี่ย
พ่อบ้านๆครับ
พ่อบ้านๆแต่ ส่งลูกดีเนาะสวย พ่อแม่เขาส่งลูกดีเนาะสวย ตอนนี้ 30,000ฮะ
หนาครับ ความดูหนาครับดูความหนาของมัน
หนังหนาเนาะจะเรียกอะไรหนังหนา
คอย่น
หนังหนาคอย่นนะคะให้ดูหน้าหน่อยนึงนะ
หน้าสวย
ดูหน้าหน่อยนึงนะ ควายนางนี้ราคาเปิดมาที่
30,000
30,000นะคะ เป็นราคาร้องเนาะ
ราคาร้องต่อรองได้ครับ
ราคาร้องต่อรองได้นะคะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ โทรมาเบอร์คุณบีใช่ไหมคะ เบอร์คุณบีนะคะ เดี๋ยวเบอร์เราขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ โอเค ขอบคุณคุณบีจ้า หมดหรือยังคะคุณบีอ่ะดูควาย อันนี้ควาย นางหรือควาย
ผู้เป็นลูกลูกตัวเมีย
เปล่าแม่ลูกเนี่ยแม่ลูกใช่ไหมคะ อันนี้ใช่ไหมคะ ลูกเขา ลูกตัวเมียเนาะตัวนี้สูงเท่าไหร่กันเนี่ยเนาะตัวนี้133เป็นควายแม่ลูกเนาะ <coughs> เป็นควายแม่ลูก ลูกตัวที่เท่าไหร่ล่ะคะเนี่ย ลูกตัวที่สองเนาะ ลูกตัวที่สองก็ยังไม่นี่เลยเนาะยังไม่แก่เลย ลูกเพิ่งจะลูกตัวที่สองเองนะคะ แม่ลูกลูกตัวที่สองเอง ยังสาวๆรุ่นๆอยู่เลยนะ อ่ะราคาค่ะ ราคา
35,000
35,000ชุดนี้เนาะชุดนี้35,000นะคะ เป็นราคาร้องนะคะ ทุกคน
35,000
เป็นราคาร้องต่อรองได้เนาะ
เขาสวยมากเลย ส่งฟรีกิโลครับพี่
ส่งฟรีกิโลคะเนี่ย
ผมฟรี100 โล
ส่งฟรี100 โลนะคะส่งฟรี100 โลนะ
แค่ 100 โล
ฮะ100 โลนะคะ ส่งฟรี100 โลนะคะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะ เบอร์โทรจ้า
086
086
732
732
2954
2954คุณอะไรคะ
คุณเปียครับผม
คุณเปียนะคะ คุณเปียนะ ใครสนใจโทรมาหาคุณเปียได้เลยจ้า
สวยนะแม่ยังไม่แก่
ยังไม่แก่ยังเพิ่งจะรุ่นเอง ลูกสองเนาะ โอเค เรามาดูข้างในกันนะคะ โอ้ ร้อย
ว่าอะไรมา ยังไงแท้ ตอนนี้มาเราจะเครื่องพักอะไร
ราคาเปิดที่ 24,000
อ๋อ ตัวนี้นะเป็นลูกตัวผู้นะคะแม่
ลูกตัวเล็ก
ลูกตัวเล็กเนาะแม่ตัวนี้ สูง130นะคะ เป็นแม่ลูกตัวผู้นะคะ ลูกตัวเล็กนะ ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วกันเนี่ย
อันนี้น่าจะลูกตัวที่สอง
ที่สองเนาะลูกเขากี่เดือนคะเนี่ย ลูกน้อยๆอยู่เลย
ลูกน่าจะไม่ถึง
สอง ถึงไหม
น่าจะเดือน
เดือนหนึ่งใช่ไหมโอ้ถ้าเดือนหนึ่งเขาก็ตัวใหญ่นะลูกก็ตัวใหญ่นะเนี่ย
ไม่แน่ใจ
ประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่านะคะ ลูกเขาอันนี้นะลูกเขานะ ตัวใหญ่อยู่นะคะ ตัวใหญ่อยู่นะ ชุดนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ชุดนี้เปิดอยู่ที่24,000ครับ
24,000นะคะ24,00024,000ราคาร้องใช่ไหมคะเนี่ย
ราคาร้องต่อรองได้
ราคาร้องต่อรองได้นะคะ เป็นราคาร้องนะ ต่อรองได้นะคะใครสนใจแม่ลูกชุดนี้นะคะ ก็โทรมาได้เลยนะ มีอันนี้มีส่งฟรีไหมคะ
มีส่งฟรีครับผมส่งฟรีพิโลก
ส่งฟรีพิษโลกโขทัยอุตรดิตถ์นะคะ3จังหวัดนะคะอำเภอไหนก็ได้อยู่ในโซนนี้ใช่ไหมคะส่งฟรีนะคะ24,000ส่งฟรีในโซน3จังหวัดนี้นะคะใครสนใจโทรมาได้เลยจ้า
สุโขทัยอุตรดิตถ์ ครับผม
เบอร์โทรจ้า
095ครับ
095
901ครับ
901
7523ครับ
7523นะคะ
ครับผม
คุณอะไรคะ
ชื่อน้องต่อครับ
น้องต่อเนาะ
ครับผม
น้องต่อนะคะ ใครสนใจโทรมาหาน้องต่อได้เลยนะคะจ้ะน้องต่อหมดยังคะเนี่ย
ครับผมก็มี
ตัวผู้เนาะแม่ลูกตัวนี้ล่ะ
อันนี้
ขายไปแล้ว
แม่ลูกตัวเมียยังครับ
ยัง
ลูกตัวเมีย
แม่ลูกตัวเมียเนาะแม่ลูกตัวเมียนี่สูงน่าสูงประมาณ134 35นี่แหละ
ครับผม130บวก
130 133บวกนะคะ แม่ลูกสูงใหญ่นะคะ แม่ลูกตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวเมียนะ
ลูกตัวเมียครับ
เป็นแม่ลูกตัวเมียนะคะอู้ แม่สูงใหญ่มากเลยนะเนี่ย ได้อยู่135นะคะ ตัวนี้ เท่าไหร่กันเนี่ย
ราคาเปิดที่ 33,500
33,000 33,500นะคะ33,500เป็นราคาร้องนะคะ ราคาร้องต่อรองได้ตัวนี้แม่ลูกชุดนี้เป็นลูกตัวเมียนะ
ครับผมลูกตัวแรก
เป็นลูกแรกด้วย โอ้เป็นลูกแรกด้วยนะคะ แม่ก็สูงใหญ่มากนะซื้อไปขุนสักหน่อย ซื้อไปขุนไปเลี้ยงดีๆสักหน่อยนะคะ จะได้อ้วนๆนะ ราคาเท่าไหร่นะ33,000
33,500
33,500นะคะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะ จ้ะ แล้วก็มีตัวไหนจ้า
ครับผมชุดตัวผู้ครับ
ชุดตัวผู้นะ ผู้ใหญ่หวัดดีจ้า ชุดตัวผู้ตะกอโอ้เขากลัวเนาะเดี๋ยวไปนะ ชุดตัวผู้นี่ กี่ตัวคะเนี่ย
สองตัว
สองชุดนี้เนาะสองชุดนี้เนาะ สองชุดนี้ ให้ยังไงคะเนี่ย
ราคาเปิดอยู่ที่22,000ครับ
22,000คู่เหรอทั้งคู่เหรอ
ครับ คู่นี้
อ๋อ22,000 22,000ก็ถ้าแยกมันก็ประมาณเท่าไหร่
แยกตัวเดียวก็ราคา22,000ถ้าราคายกมันก็ต่อรองได้
อ๋อราคายกต่อรองได้หมายถึงว่ามันก็ตกตัวละเท่าไหร่
ตัวละ 22,000คู่ 44,000
อ๋ อคู่ละ 44,000อ๋อคู่ละ44,000นะตัวละ22,000นะ
ครับผม
คู่นี้44,000นะคะ เป็นควาย หนุ่มไหมหรือว่าฟันอะไรเขาขึ้นหรือยังคะเนี่ย
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเนาะ จะได้ดูว่าเป็นวัยรุ่นเป็นอะไรไหมนะน่าจะวัยรุ่นอยู่นั่นแหละ ดูเขาดูอะไรเขานะคะอ่ะชุดนี้นะก็ประมาณก็ราคาอยู่ที่44,000นะคะขายทั้งยกทั้งแยกนะคะ ถ้าเราซื้อยกก็จะลดราคาไปอีกเนาะ
ครับ
เป็นราคาร้องต่อรองได้นะคะจะซื้อยกหรือแยกก็ต่อรองได้นะคะใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะโทรมาหาน้องต่อได้เลยนะคะ โอเคขอบคุณค่ะจ้าขอบคุณน้องต่อจ้า เนี่ยค่ะทุกคนคึกคักมากนะคึกคักมากตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ซื้ออะไรนับเงินให้เห็นเห็นนะคะ คึกคักมาก นะคะ ตลาดที่นี่นะขายแป๊บเดียวหมดนะคะเนี่ยแป๊บเดียวเพราะว่า ขายไม่กี่ชั่วโมงนะขายไม่กี่ชั่วโมงประมาณ 2-3 ชั่วโมง ก็จะหมดแล้วนะคะก็หมดเวลาก็แป๊บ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 นะคะทุกคนแป๊บแป๊บ เนี่ยที่ยืนอยู่เนี่ยก็คนซื้อนะคะ อ่ะเรามาดูตัวนี้กันนะคะสูงประมาณ130นะคะเป็นแม่ลูกนะคะ แม่ลูก ดูก่อนนะคะแม่ลูกตัวเมียเหรอคะเนี่ย แม่ลูกตัวเมียใช่ไหมคะ แม่ลูกตัวเมียนะคะ แม่ลูกตัวเมียนะคะแม่ลูกชุดนี้ เนี่ยค่ะลูกเขาประมาณ6 เดือนได้ไหมเนี่ย ประมาณเนี่ยค่ะ 4-5 เดือนนะคะ เนี่ยค่ะลูกเขา แม่ลูกแม่ลูก ราคาเบาๆนะราคาเบาๆ ราคาเบาๆนะคะแม่ลูกชุดนี้ เบาๆเท่าไหร่เนาะเบาๆเท่าไหร่นะคะ
แม่นี้26,000
26นะแม่นี้26,000นะคะ26ราคาร้องต่อรองได้นะคะ ต่อรองได้นะคะใครสนใจโทรมาได้เลยนะ26,000ต่อรองได้นะ มีส่งฟรีไหมคะเนี่ยชุดนี้มีส่งฟรีไหมคะ
ไม่ได้ส่ง
อันนี้ไม่รวมส่งนะคะ
ต่อรองได้ต่อจะลดให้ด้วยแต่ว่าไม่ได้ส่ง
ราคานี้ไม่รวมส่ง ลดให้ไม่ส่งนะคะไม่รวมส่งนะใครสนใจแม่ลูกชุดนี้นะคะแม่ลูกตัวเมียเนี่ยสนใจโทรมาได้เลยจ้า เรามาดูอีกชุดหนึ่งนะคะอันนี้แม่ลูก แม่ลูกแม่ลูก
อันนี้แม่นี้
ฮะ
22,000
22,000แม่ลูกคู่ใช่ไหมคะ
จ้า
แม่ลูกคู่เนี่ย แม่ลูกผู้นะคะ แม่ลูกผู้ โอ้แม่ดูเขาก็นะ สูงประมาณ130นะคะ แม่ลูกผู้นะ เป็นแม่ลูกผู้ ลูกเขาเป็นลูกตัวนี้นะคะ ลูกตัวนี้นะ นี่นะคะ เขาเขาจะนี่มากเลยนะคะ เขางามเขาแบบโบราณมากเลยนะเขาเมื่อก่อนมันจะเป็นอย่างนี้เลย
กว้าง
เขาก็กว้าง
คาราบาว
เขากว้างเขาคาราบาวนะคะ ราคาตัวนี้อยู่ที่22,000นะคะ ราคาร้องนะคะ ราคาร้องต่อรองได้นะคะ ทุกคน ใครที่
เอาแต่แม่ตัวเดียวก็ได้นะ18,000
อ๋อแม่ก็ขายใช่ไหมคะอ๋อแยกนะคะ
แยกได้นะ18,000นะแม่นะ
แยกแม่ก็ประมาณ18,000นะคะ18,000ราคาร้องนะคะ ราคาร้องต่อรองได้นะคะ ตอนนี้เขาจะแยกด้วยนะ แยกแม่แยกลูกให้แล้วนะคะ แยกแม่แยกลูกนะคะ ใครสนใจโทรมาได้เลยนะ ถ้าเอาชุด22,000นะคะ ถ้าเอาแต่แม่นะ18,000นะคะ สนใจก็โทรมาได้เลยจ้า เอาตัวไหนคะ ลุงแกอยากขาย ลุงอ้าวสูงขายสูงเท่าไหร่คะเนี่ย สูงใหญ่มากเลยนะเนี่ย104ได้ไหม
ได้ได้ได้นี่
ฮะ 104ใช่ไหมคะ
นี่นี่ลูกแรก ลูกแรก
สูงประมาณ104นะคะ
ลูกแรกลูกตัวเมียด้วย
ลูกสี่ ร้อยลูกแรก ลูกตัวเมียด้วย
นั่น
ผิวค่อนข้างจะเนียนเนาะ
นี่
ผิวเนียนดีจังเลย
ลูกแรกลูกแรกนี่
ลูกแรก
เออ
เป็นลูกตัวเมียนะคะ
นี่ ลูกตัวเมีย
ลูกก็โตแล้ว
ใช่
กำลังโตนะคะ ซื้อไปก็เนี่ยแหละทำแม่บล็อกได้เลย หาพ่อดีๆใส่
เล็บตีนเล็บมือดี
ลูกตีนเริ่มดีมาก
นั่นหน้าสวย หน้าสวยนี่
หน้าสวย เดี๋ยวดูก้นให้นะคะ ดูก้นให้นะคะ ลูกตัวเมียด้วยนะชุดนี้เท่าไหร่คะลุง
38,500
38,500
ครับ
38,500นี่พร้อมลูกเลยเป็นชุดเลยนะคะ
ครับ
ใครสนใจอยากได้นะคะ แม่ลูกชุดนี้นะคะ แม่ลูกตัวเมียนะ เอาไปลูกแม่เขาสูงใหญ่มากเลยนะคะ38,000ราคาร้องต่อรองได้ มีส่งฟรีไหมคะเนี่ย
ไม่มีครับราคานี้เอาถึงที่
ไม่รวมส่งนะ ไม่รวมส่งนะ ราคานี้ ลดได้ต่อรองได้
ถูกมันถูก
ไม่รวมส่ง เนาะ
ครับ
ลดได้ต่อรองได้ไม่รวมส่งนะคะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะ รีบๆฟ้าวๆนะ
ของดีมีน้อย
ของดีมีน้อยนะ ตัวค่อนข้างใหญ่มากเลยนะคะ
ดีมีน้อย
เบอร์โทรค่ะ
084
084
612
อะไรนะคะ
612
612
9472
9472นะคะ
นง
ลุงนงนะคะ ห้อยนงนะคะ ใครสนใจโทรมาหาห้อยนงได้เลยจ้า อ่ะเรามาดูแม่ลูกคนนี้อีกตัวนะคะแม่ลูกตัวนี้ค่อนข้างสวยนะ สวยนะตัวเนี้ย
ตลาดลานปูน
ตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่สูงเท่าไหร่เนี่ย103ได้มั้ง
ไม่ประมาณนั้นนะ103
กำลังกินนมอยู่เลย
ลูกแรก
ลูกแรกตัวลูกตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ใช่ไหมโอ้ยกำลังกินนมอยู่เลยนะคะ
30,000
30,000แม่ลูกผูกพันแม่ลูกจริงไม่ใช่แม่ลูกเสียบนะ <laughs> กำลังกินนมแทะนมอยู่เลยนะคะนี่ลูกเขานะคะลูกเขา เป็นแม่ลูกแรกนะคะเป็นแม่ลูกแรก เป็นแม่ลูกแรกด้วยนะคะ ราคาตัวนี้เป็นราคาตัวนี้อยู่ที่30,000เนาะ อ่ะ30,000เป็นราคาร้องนะคะ ราคาร้องต่อรองได้นะคะทุกคน ราคาร้องต่อรองได้นะ มีส่งฟรีอะไรป่ะคะเนี่ย
ไม่ไกลก็
ไม่ไกลกี่โลคะ
สัก100 โลก็แล้วกัน
สัก100 โลนะคะส่งฟรี ส่งฟรี100 โลนะ ส่งฟรี100 โลนะคะแม่ลูกชุดนี้30,000ราคาต่อรองได้แถมยังส่งฟรีให้อีก100 โลนะ สนใจโทรมาได้เลยจ้า
063
เบอร์โทร
063
063
114
114
6849
6849นะคะพ่อตั้มนะคะใครสนใจชุดนี้นะคะรีบโทรมาเลยนะ หมดแล้วนะพ่อตั้มนี่ขายหมดแล้วนะขายหมดไวนะคะ
เดี๋ยวพูดเยอะแล้ว
เหลือคู่เดียวเหลือคู่เดียวเอามากี่ชุดกี่ตัวก็หมดนะคะ แสดงว่า
ขายง่ายขายง่ายวันนี้
ขายง่ายขายคล่อง <laughs> รถแหลกแจกสะบัด
แต่ตัว500ตัวละพันขายอย่างเดียว
ได้ บางตัวก็ได้มั่งบางตัวก็ไม่ได้ ดูหน้าพ่อค่ะ
แยกแม่แยกลูกขาดทุนนี้บางทีอะ
ขายหมดขายไวนี่ไม่ใช่อะไรนะ
ขายแม่แยก
บางตัวก็ยอมขาดทุนเนาะ จ้ะจ้ะโอเคขอบคุณค่ะ จ้าเรามาดูแม่ลูกโอ้โหทำไมมันสูงจังตัวเนี้ย โอ้135 36เลยมั้งเนี่ย135บวกเลยนะคะสูงใหญ่มากเลยสูงยาว โอ้เนี่ย นั่น135นะคะ135บวกนะคะทุกคนเป็นแม่ลูกตัวผู้ตัวเมียคะเนี่ย
ตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมียลูกแม่ลูกตัวเมียนะลูกที่เท่าไหร่คะ
ลูกที่ สามมั้ง
ลูกที่สามนะคะเป็นลูกที่สามนะคะ เนี่ยค่ะลูกเขานะคะ เป็นลูกที่สาม แม่ลูกตัวเมียนะคะ ตัวนี้ลุงว่ามาที่เท่าไหร่คะ
34,000
34,000นะคะ 34,000เป็นราคาไหนนะของลุงเนี่ยร้องต่อรองได้หรือยัง
ต่อรองได้
ต่อรองได้นิดหน่อยเนาะของลุงต่อรองได้ไม่รวมส่งเนาะ ของลุงไม่รวมส่งลุงไม่
ใกล้ไกลก็ส่งกันได้อยู่ถ้ามันไกลก็ต้องคุยกัน
เออ
ถ้ามันใกล้ก็
ก็ส่งได้แต่ว่าต้องมาคุยเรื่องค่ารถเนาะ
ถ้ามันใกล้ก็ส่งให้ฟรีอยู่ ถ้ามันไกลก็ ต้องมาคุยกัน
นะคะอ่ะราคาใกล้ไกลลุงมีส่งให้ลุงมีส่งให้อยู่นะคะลุงส่งให้นะ
ไกลก็คุยกัน
ส่งให้แต่ก็ต้องมาดูว่าใกล้ไกลแค่ไหนนะคะตัวนี้ก็คือชุดแม่ลูกคู่นี้34,000นะคะ เป็นราคาร้องต่อรองได้นะใครอยากได้แม่ใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ แม่ใหญ่ๆยาวๆแบบนี้นะคะ สนใจ
พอเบอร์โทร
กินหญ้าก็ดีเนาะ ใครสนใจนะคะ แม่ลูกคู่นี้นะคะ
เล็บดีอะไรดี
โทรมาหาลุงปอได้เลยจ้า ลุงปอจ้าเบอร์
086
086
208
208
4719
4719นะคะ ลุงปอนะ อยากได้ราคาไหนโทรมาหาลุงปอได้เลยนะ ใกล้ไกลยังไงก็ว่าไปนะคะ ไม่โทรมาไม่ได้นะ โทรมาแล้วจะได้ราคานะคะ ลองโทรมาต่อรองกันนะคะ เผื่อได้ราคาดีๆนะคะ สนใจโทรมาเลยจ้า จ้าเรามาดูคู่นี้กันนะคะ คู่นี้อีกตัวก็เป็นแม่สูงใหญ่มากเลยนะ ตัวนี้แม่ก็ สูง135นะคะ สูง135นะคะ แม่ตัวนี้ ค่อนข้างสวยนะคะ ใครที่
ลูกตัวแรก
ลูกแรกนะคะ
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียด้วยนะใครที่ชอบตาแต้มแก้มจ้ำนะคะ ตัวนี้มีนะคะ ตัวนี้มีให้นะแต่อาจจะไม่เด่นนะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ย มีทั้งตาแต้มมีทั้งแก้มมีทั้งอ่องคอเขานะมีอยู่ประมาณ2อ่องนะคะ ถุงขาเขาก็มีนะถุงเท้าแต่ว่าอัตลักษณ์ไม่เด่นนะคะ ไม่ค่อยเด่น ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่ว่าค่อนข้างสวยนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างสวยนะ แล้วเป็นแม่ลูกตัวผู้ตัวเมียคะเนี่ย
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย ลูกตัวเมียก็สวยนะ
ลูกก็สวยลูกแรกลูกแรก
เป็นแม่ลูกแรกด้วยนะคะ เป็นแม่ลูกแรกด้วย สวยนะลูกเขาน่ะ เขามีลายมี ดูทางนี้หน่อยสิ เนี่ยค่ะ ลูกเขาสวยนะ ลูกเขามีตาแต้มมีอ่องคอมีเยอะแยะเลยนะคะ เหมือนแม่เขาเลยนะชุดนี้ลุงให้เท่าไหร่
36,500
36,500นะคะ36,500พร้อมลูกตัวเมียเนาะ
ครับ
เป็นราคาร้องต่อรองได้นะคะ ทุกคนใครสนใจก็โทรมา
ต่อรองได้
ใครสนใจโทรมาหาลุงปอได้เลยจ้า โอเค ควายเยอะนะคะ ลงไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อ EP 2กันเลยค่ะ